สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนมักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ช่างไกลตัวซะเหลือเกิน แล้วก็เกี่ยวกับพวกเราน้อยมาก แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดเยอะ และคุณสามารถมีส่วนร่วมสนับสนุนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายได้ เพียงแค่คุณใช้ปลายนิ้วครับผม เรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ The Cloud ก็เคยเล่าเอาไว้หมดแล้ว ผมก็รวบรวมมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มจากเป้าหมายที่หนึ่งครับผมเรื่องของการขจัดความยากจน เมื่อเราพูดถึงคนจนเนี่ยผมว่ากลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของคนไร้บ้านนะฮะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าทุนน้อยการศึกษาน้อย แล้วก็เราก็อาจจะเอ๊ะจะจ้างงานเขายังไงเขาไม่มีที่อยู่ให้ติดต่อเนาะก็เลยเกิดเคสนี้ขึ้นมาฮะคือมูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาก็เลยตั้งบริษัทขึ้นมาเลยครับเอาคนไร้บ้านเนี่ยเขามาอยู่เป็นทีมนะครับเขาก็ลงทุนซื้ออุปกรณ์ให้ แล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยจะให้บริการรับต่อเติมบ้านให้ครับรับซ่อมรับทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้นะครับ work มากนะครับปรากฏว่ามีคนสามารถช่วยกันจ้างวานนะครับคนเหล่านี้ไปทำงานได้มากมาย แล้วก็เคสนี้ก็เลยขยายผลต่อจากคนไร้บ้านไปสู่คนในชุมชนแออัดด้วยนะครับซึ่งคนประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้สูงอายุแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากอยากจะหาคนมาช่วยงานคุณนะครับจ้างบริษัทนี้ได้เลยครับช่วยผู้คนได้มากมายแน่นอนครับมาถึงถัดมาเรื่องของการขจัดความหิวโหยนะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเข้าถึงความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งข้าวเป็นเรื่องหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะครับทุกวันนี้ข้าวเนี่ยสายพันธุ์มันลดลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราปลูกข้าวเพียงแค่ไม่กี่พันก็เลยเกิดกลุ่มชาวนาไทยอีสานขึ้นมานะครับที่ก็พยายามจะพัฒนาพันธุ์ข้าวแล้วก็รักษาพันธุ์ข้าวแบบดั้งเดิมเอาไว้ซึ่งเขาเก็บรวบรวมพันธุ์ข้าวแบบดั้งเดิมเอาไว้ถึง สองหมื่น สายพันธุ์นะครับแล้วก็มีการทำแปลงเกษตรอินทรีย์ขึ้นมาแล้วก็ปลูกแล้วก็รักษาพันธุ์ข้าวแบบดั้งเดิมเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขาก็ยังมีการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์สร้างพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ สร้างข้าวพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นให้กับเมืองไทยถึง เจ็ดพัน เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าอยากจะให้เกษตรกรไทยมีกำลังใจนะครับก็สามารถอุดหนุนซื้อข้าวของกลุ่มชาวนาไทยอีสานได้ครับผมถัดมาเป็นเรื่องของความกินดีอยู่ดีเรื่องของสุขภาพนะครับผมอยากพูดถึงเคสของเหมืองทองคำที่จังหวัดเลยครับเมื่อมีเหมืองทองคำมาตั้งเนี่ยปรากฏว่ามันสร้างปัญหาเยอะทางด้านมลพิษนะฮะทั้งเรื่องอากาศสารไซยาไนด์ที่ปนเปื้อนเสียงต่างๆนานามากมายชาวบ้านก็ออกมาต่อต้านว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องหยุดเพราะว่ามันส่งผลเสียกับชาวบ้านเยอะมากก็มีการต่อสู้กันมากมายนะครับและปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยก็ต้องหยุดการทำไร่ไถนาเพื่อมาต่อสู้ และพวกเขาก็ไม่มีรายได้ ก็เลยเกิดการร่วมมือกันครับว่าเอาละถ้าอย่างนั้นฉันเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ ฉันจะต่อสู้ด้วยการทอผ้าครับ กลุ่มแม่หญิงเหล่านี้ก็เลยลุกขึ้นมาปลูกฝ้ายออร์แกนิกนะครับทำฝ้ายออร์แกนิก แล้วก็ทำทอผ้าฝ้ายออร์แกนิก เพื่อจะบอกว่าถ้าเกิดว่าฝ้ายฉันปนเปื้อนแปลว่าเหมืองทองต้องรับผิดชอบ แล้วก็เคสนี้เป็นการเอาศาสตร์ดั้งเดิมนะครับมาทอผ้ารวมถึงมีการออกแบบลายผ้าแบบใหม่ แล้วก็เคสนี้มีคนอเมริกามาช่วยนะครับก็เรียกว่าขายกันทั้งโลกเลยทีเดียว ได้เงินมา support ให้กลุ่มนี้สู้ต่อ ซึ่งสุดท้ายเหมืองทองคำก็หยุดลงสำเร็จนะครับมาดูเคสต่อมาฮะคือเรื่องของการศึกษา พี่มะลิเป็นลูกครึ่งชาวไทยสวิตเซอร์แลนด์ครับนะฮะแล้ววันหนึ่งพี่มะลิก็เดินทางมาที่เมืองไทยเป็นอาสาสมัคร แล้วก็พบว่าอุ๊ยเด็กไทยมีปัญหาเรื่องการศึกษาค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยอยากจะทำโรงเรียนขึ้นมาเพื่อช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับเด็กๆนะครับเขาก็เลยทำโรงเรียนสอนการโรงแรมขึ้นมาครับแล้วก็ด้านอาหารนะครับที่อยู่ที่กลางทุ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับเขาก็เรียกว่าสอนมาตรฐานสากลเลยนะครับเอาเด็ก ด้อยโอกาสเด็กกำพร้าเรียนฟรีมีที่พักนะฮะแล้วก็เด็กๆเหล่านี้เมื่อได้เมื่อได้มีทักษะที่ถูกต้องเวลาไปจ้างงานก็จะได้ค่าแรงอย่างถูกต้องเหมาะสมภาษาอังกฤษก็ได้ แล้วก็เด็กของพี่มะลินะฮะรุ่นหนึ่งเนี่ยเรียกว่าก็ไปทำงานแล้วก็ฝึกงานในโรงแรมแล้วก็รีสอร์ททั่วประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยาก support โครงการนี้คุณสามารถไปพักนะครับแล้วก็ไปใช้บริการร้านอาหารของพี่มะลิได้ที่หนองคายครับเคสต่อมาเป็นเรื่องของผู้หญิงครับผมที่ปัตตานีมีเรื่องของความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้สูญเสียไม่ว่าผู้ชายจะเป็นฝ่ายไหนฝ่ายไหนเสียชีวิตคนเดือดร้อนคือผู้หญิงเพราะว่าเขาสูญเสียผู้ชายสูญเสียรายได้สูญเสียครอบครัวไปแล้วก็เกิดความเศร้านะครับเกิดโรคซึมเศร้าตามมาความหดหู่ความเครียดรายได้ก็ไม่มีก็เลยเกิดเคสของการนำชาวบ้านนำผู้หญิงนะครับมารวมตัวกันนะครับทำงานฝีมือกันแล้วก็เมื่อผู้หญิงมารวมตัวกันทำงานฝีมือเนี่ยเขาก็ได้เจอเพื่อนได้ออกจากบ้านมาเพื่อพูดคุยกันก็ความเครียดหายลงไปแล้วก็ได้รายได้กลับขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งเคสนี้ก็มีดีไซเนอร์จากอังกฤษนะครับเข้ามาช่วยออกแบบให้ด้วยแล้วก็ขายกันแบบเรียกว่าทั่วโลกเลยทีเดียวสนใจก็สามารถสนับสนุนที่วาริตาได้ครับที่ปัตตานีครับเคสถัดมาเป็นเรื่องของน้ำนะครับถ้าอยากรักษาน้ำคุณต้องรักษาป่าต้นน้ำแต่ว่าคนกรุงเทพกับป่าต้นน้ำมันดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวสุดๆนะฮะเชฟแบล็กนะครับจากร้านแบล็คคิชที่เชียงใหม่กับเชฟหนุ่มแห่งร้านซาหมวยนะครับก็เลยมารวมตัวกันทำอาหารมื้อพิเศษก็คือเป็นอาหารที่เล่าถึงป่าต้นน้ำครับเชฟแบล็กเข้าไปยังที่ป่าต้นน้ำไปหยิบเอาผักวัตถุดิบต่างๆนะครับมาปรุงเป็นอาหาร fine dining ขึ้นมาหนึ่งมื้อให้พวกเราไปทานกันซึ่งทุกคนก็บอกว่าโหมันอร่อยมากผักพวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ยมันเป็นของที่แปลกประหลาดมากนะครับเชฟแบล็กก็บอกว่ามันไม่ได้ประหลาดเลยครับสิ่งพวกนี้ปู่ย่าตายายเรากินกันมาเนิ่นนานมากแล้วแล้วก็มันจะมีแค่ในป่าต้นน้ำเท่านั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากกินอาหารมื้อนี้จงรักษาป่าต้นน้ำเอาไว้และคุณจะมีอาหารมื้อนี้กินตลอดไปถัดมาเป็นเรื่องของพลังงานนะครับผม เรื่องนี้เป็นเรื่องของฟาร์มโคนมครับฟาร์มชื่อฟาร์มอินแปลงนะครับก็เขาว่ากันว่าวัวเนี่ยจะรีดนมได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยแต่ทุกวันวัวขี้แน่นอน ดังนั้นปัญหาขี้วัวมันก็เลยเป็นปัญหาที่ใหญ่โตมากๆ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งเหม็นด้วยนะฮะฟาร์มอินแปลงเขาก็เลยเกิดวิธีคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี ก็เลยจัดการครับแปลงฟาร์มตัวเองให้เป็น zero waste ขยะทั้งหมดจากขี้วัวถูกนำไปเป็นพลังงานก็คือถูกเอาไปหมักไปเป็นไบโอแก๊สนะฮะเนื่องจากขี้วัวหายไปแล้วยังเกิดพลังงานไฟฟ้าที่เอามาใช้ได้ทั้งฟาร์มเลยนะครับนั่นก็แปลว่าโรงงานนี้เขาก็เลยทำนมพาสเจอไรส์นะฮะด้วย ไฟฟ้าของตัวเองคือทำจากขี้วัวเป็นการบริหารจัดการแบบครบวงจรซึ่งที่นี่เองก็ถือว่าเป็นฟาร์มโคนมที่คุณภาพดีสุดในภาคใต้ด้วยนะครับก็สามารถสนับสนุนกิจการดีๆกันอย่างนี้ได้ที่ InMilk นะครับผมเรื่องถัดมาเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับอยากให้ผู้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นผมชอบเคสนี้มากเป็นเรื่องของคนสูงอายุคือทุกวันนี้มีคนสูงอายุมากขึ้นนะครับลูกหลานก็จะพบว่าเอ๊ะพ่อแม่ฉันก็ยังมีแรงนะยังคึกอยู่ยังมีความสามารถอยู่ยังไม่หงอยควรจะออกจากบ้านได้ลูกๆก็เลยรวมตัวกันครับแล้วก็เปิดตลาดขึ้นมาชื่อว่าเกษียณมาร์เก็ตเป็นตลาดที่ให้คนอายุเกินหกสิบมาเช่าแผงออกร้านกันนะครับก็เรียกว่ามาขายของกันมาเล่นดนตรีกันนะครับก็หนึ่งคือมีรายได้แน่นอนนะครับช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีรายได้พอมีรายได้ก็มีความมั่นใจมีคุณค่าในตัวของตัวเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้เจอเพื่อนนะครับเขาบอกว่าที่นี่กลายเป็นแหล่งนัดพบเพื่อนกี่รุ่นกี่รุ่นเพื่อนมัธยมเพื่อนมหาวิทยาลัยต่างๆก็มาเจอกันที่นี่นะครับแล้วก็คนเยอะมากถามเขาว่าโปรโมทยังไงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยง่ายมากครับ คนมากมายเพราะว่าแหล่งโปรโมทมีกลุ่มอย่างเดียวครับก็คือกลุ่มไลน์นั่นเองนะครับเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของพลาสติกกันบ้างนะครับเรื่องของการพัฒนา infrastructure นะครับแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมผมชอบเคสนี้มากก็คือว่าเขามีการอาจารย์เป้านะครับที่เชียงใหม่เนี่ยท่านเป็นอาจารย์ด้านวิศวกรโยธาท่านก็นำขยะพลาสติกนะฮะ มาหลอมรวมกับยางมะตอยเอาไปทำถนนครับเอาไปเอาไปราดถนนนะครับซึ่งยางมะตอยกับพลาสติกเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีเช่นเดียวกันแล้วก็ตอนนี้อาจารย์เป้าก็พัฒนาไปจนถนนยางมะตอยผสมพลาสติกเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีเฟสสองตามมาครับก็คือว่าเอาขยะพลาสติกเนี่ยมาอัดเป็นอิฐนะฮะเพื่อให้มันใช้งานง่ายขึ้นแล้วก็ทุกคนสามารถซื้อไปปูได้นะครับก็เป็นการที่เรียกว่าสร้าง infrastructure ผ่านขยะนะครับเรียกว่าได้สองเด้งเลยทีเดียวถัดมาครับผมเป็นเรื่องของมาตรา สามสิบห้า นะครับอันสุดคลาสสิกว่าบริษัทขนาดใหญ่ต้องมีการจ้างงานคนพิการนะครับถ้าคุณไม่จ้างคุณก็จะต้อง เสียค่าปรับนะครับซึ่งบริษัทจำนวนมากก็บอกว่าฉันยอมเสียค่าปรับเพราะว่าฉันกลัวว่าเอ๊ะจ้างงานคนพิการจะทำงานได้หรือเปล่านะครับกลุ่มคนพิการ สิบแปด คนก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวพวกเราอะรวมตัวกันเปิดบริษัทให้คุณดูว่าคนพิการทำงานได้เขาก็เลยรวมตัวกันหุ้นกันฮะแล้วก็ไปเปลี่ยนไร่อ้อยขนาด ยี่สิบ ไร่นะครับให้กลายเป็นสวนเกษตรผสมผสานแล้วก็ทำเป็นที่พักเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับอยู่ที่โคราชซึ่งก็ work มากครับผลผลิตก็ขายดีนะครับที่พักก็มีแขกไปมากมายเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากสนับสนุนคนพิการเหล่านี้ ซื้อผลิตภัณฑ์เขาได้ครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่เขาได้นะครับที่ Wheelchair Farm ครับ ต่อไปเป็นเรื่องของสังคมที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งยุคอนาคตเนี่ยเป็นยุคที่ผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ ก็เกิดกิจการสร้างบ้านพักให้กับคนต่างชาติที่อยากจะมาใช้ชีวิตตอนเกษียณที่เมืองไทยนะครับ คุณลานีเองก็เลยเปิดหมู่บ้านครับประมาณ สิบ กว่าหลังเนี่ยให้เป็นบ้านสำหรับคนต่างชาติเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาอยู่ในบั้นปลายชีวิต แล้วก็กิจการนี้เองนอกจากจะทำให้ชาวสวิส happy มากๆการมาอยู่เมืองไทยอันที่เขารักมากๆแล้ว ก็ยังจ้างงานคนในชุมชนอีกประมาณสัก ยี่สิบ กว่าคนได้นะครับ เรียกว่า win กันทุกฝ่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครกำลังหาแหล่งที่พักในวัยเกษียณอยู่ลานีเรสซิเดนต์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ เรื่องของ circular economy นะครับการการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้แล้วให้มันเกิดมูลค่าขึ้นมา ผมว่าเคสที่ผมชอบมากๆ คือเคสของการนำเปลือกกาแฟครับที่เหลือจากการคั่วแล้วเอามาทำประโยชน์ต่อ ซึ่งวิธีการที่ผมว่ามันน่าสนใจมากคือ เขานำมาหมักให้กลายเป็นโคลานะครับหรือจะก็เป็นหมักเป็นน้ำอัดลมก็ได้ เรียกว่ารสชาติอร่อยมาก มีความเป็นโคลาที่ทำจากเปลือกกาแฟนะฮะก็สามารถซื้อหากันได้นะครับอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็มีขายตามร้านกาแฟชื่อดังมากมายในกรุงเทพครับแคสทาวน์นะฮะเรื่องของ climate change นะครับก็นอกจากเรื่องของการลดการปล่อยคาร์บอนแล้ว อีกวิธีการหนึ่งก็คือการสร้างป่าไม้เพื่อดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ที่อีสานนะครับเวลามีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็จะนำอัฐินะครับไปลอยน้ำแต่ว่าพอหน้าแล้งแม่น้ำมันแห้งก็จะเห็นถุงอัฐิเนี่ยลอยแห้งอยู่ตามพื้นดิน ซึ่งมันก็ไม่น่าดู ครูยศก็เลยบอกว่าเอางี้ทุกคนเรามาคืนผู้เสียชีวิตไปสู่ธรรมชาติด้วยวิธีการที่ดีกว่ากันเถอะนั่นก็คือการฝังไปพร้อมกับการปลูกต้นไม้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาอัฐิมาอ่ะ ฝังดินก็ปลูกต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ ซึ่งครูยศรับบริการทำให้ สามสิบ ปีปลูกต้นไม้ด้วยอัฐิไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านต้นครับผมอัฐิมาจากทั่วประเทศนะครับ ใส่พัสดุห่อส่งมาให้แกช่วยฝังให้นะครับ เป็นบริการที่ work มากแล้วก็สร้างผืนป่าได้อย่างยั่งยืนนะครับ มาถึง goal ที่ สิบสี่ กันนะครับ เป็นเรื่องของชีวิตของสัตว์น้ำนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงอาหารทะเลออร์แกนิกกันค่อนข้างเยอะนะครับ อาหารทะเลออร์แกนิกก็คืออาหารทะเลที่จับขึ้นมาอย่างถูกต้องนะครับ อย่างไม่ล้างผลาญทรัพยากร แล้วก็มีการค้าขายอย่างเป็นธรรม ในประเทศไทยก็มีบริษัทคนจับปลาหรือว่า Fisher Folk นะฮะ เป็นบริษัทที่เหล่าชาวประมงเนี่ยเขารวมตัวกันตั้งขึ้นมาครับ เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับ แล้วก็จับปลาแล้วก็ส่งขึ้นมาที่กรุงเทพนะครับ เรียกว่าส่งไปให้กับร้านอาหารดังๆ ทั่วเมืองไทยเลยทีเดียว แล้วก็มีขายที่เลมอนฟาร์มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากสนับสนุนการทำประมงที่ยั่งยืนก็สามารถซื้อสินค้าของ Fisher Folk หรือว่าบริษัทคนจับปลาได้นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของนกกระเรียนหายจากป่าเมืองไทยไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็มีการพยายามพัฒนาผสมพันธุ์ แล้วก็ส่งคืนธรรมชาตินะครับ จนเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีการทำสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราส่งนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วเนี่ยเขาก็เมื่ออยู่ในธรรมชาติอยู่กับไร่นาเขาก็ต้องการข้าวออร์แกนิกครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปเจอข้าวที่ใช้สารเคมีเนี่ยเขากินเข้าไปก็จะตายอยู่ไม่ได้ ดังนั้นเกษตรกรที่อยู่แถวๆนั้นก็เลยต้องทำนาออร์แกนิกตามไปด้วย แต่ปัญหาคือว่านาออร์แกนิกเนี่ยต้นทุนมันสูง แล้วก็ราคาขายมันก็สูง มันก็เลยขายได้ค่อนข้างยากมากๆ ชาวบ้านก็เลยไม่อยากขายนะครับ ก็เลยเกิดการรวมกลุ่มการสร้างแบรนด์ขึ้นมาครับผมเป็นแบรนด์ข้าวนกกระเรียนชื่อว่าข้าวสารัตนะครับ ข้าวกล่องนี้ข้าวซองนี้นะครับจะเป็นข้าวที่ช่วยสนับสนุนเกษตรกรที่ยอมเปลี่ยนตัวเอง เพื่อที่จะทำนาออร์แกนิก เพื่อดูแลนกกระเรียนนะครับ ดังนั้นหากคุณอยากช่วยเหลือนกกระเรียนจงดูแลชาวนากลุ่มนี้ก่อนนะครับด้วยการซื้อข้าวเหล่านี้แล้วเราจะมีนกกระเรียนอยู่ในธรรมชาติของเราต่อไปครับ มาถึงเรื่องของความยุติธรรมบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักๆของกลุ่มนักโทษที่เจอก็คือว่าเมื่อเขาพ้นโทษแล้วออกมาสู่สังคมภายนอกแล้วเนี่ยสังคมมักจะไม่ให้โอกาส ก็คือคนทั่วไปมีอคติหรือว่าปิดใจว่าอุ๊ยคนที่ผ่านการจำคุกมาแล้วเนี่ยจะมีประวัติที่ไม่ดีแล้วก็กลัวไม่อยากจะให้เขามาทำงานกับเราทำให้เขาไม่มีงานทำนะครับทางเรือนจำที่อยุธยาก็เลยทำโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งคือทำร้านคาเฟ่ขึ้นมาครับเป็นร้านกาแฟที่เอาผู้ต้องหาที่กำลังจะพ้นโทษนะครับเรียกว่าติดคุกมานานแล้วแหละกำลังจะพ้นโทษเนี่ยออกมาฝึกเจอคนออกมาฝึกอาชีพนะครับชงกาแฟเสิร์ฟกาแฟนะครับแล้วก็ได้ซ้อมเจอคนก่อนนะครับที่จะทำให้เขาหนึ่งเขาคุ้นชินแล้วก็มีทักษะในการประกอบอาชีพ ส่วนพวกเราครับที่เข้าไปซื้อบริการกาแฟต่างๆนานาเนี่ยก็จะได้ปรับทัศนคติด้วยว่าเฮ้ยคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็เหมือนกับเรานี่นาเราไม่ต่างกันและควรจะยอมรับกันมากขึ้นนะครับทีนี้ก็เลยเป็นร้านกาแฟที่เรียกว่าขายดีมากๆ แล้วก็ช่วยทำให้คนสองกลุ่มเข้าใจกันและกันมากขึ้นด้วยครับผมผ่านไปแล้ว สิบหก goal นะครับทีนี้ก็มาถึง goal ที่ สิบเจ็ด กันบ้าง แต่ว่าทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยผมเล่าขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าคุณสามารถช่วย support อย่างง่ายๆ ด้วยการใช้ปลายนิ้วกดสั่งซื้อสินค้าหรือบริการเหล่านี้นะครับซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ที่ทำให้คุณรู้ว่าปัญหาเหล่านี้ไม่ไกลตัวแต่ว่ามากไปกว่านั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาแต่ละอย่างนะครับและผมก็เชื่อว่าคุณก็จะพบทางออกที่คุณสามารถช่วยได้ในแบบที่มากกว่าแค่การสั่งซื้อนะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบว่าคุณสามารถร่วมแก้ปัญหานี้ได้ ก็อาจจะนำไปสู่ goal สิบเจ็ด ก็คือเรื่องของการสร้างความร่วมมือหรือว่า partnership นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนึกออกว่าฉันจะทำแล้วจงส่งข่าวบอก The Cloud นะครับ แล้ว The Cloud จะขออนุญาตเล่าเรื่องราวของคุณไปสู่คนอื่นๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนเห็นว่าทุกปัญหาทุกคนสามารถร่วมแก้ไขได้รวมถึงคุณด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ไม่ไกลเกินฝัน และทุกคนสามารถร่วมช่วยกันได้ครับ สวัสดีครับ